สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขณะนี้ที่รัสเซียมียอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จำนวน สามแสนหกหมื่นสองพันสามร้อย กว่าราย มีผู้เสียชีวิตจำนวน สามพันแปดร้อย กว่าราย และล่าสุดเพียงในวันเดียว พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น แปดพันเก้าร้อย กว่าราย ซึ่งรัสเซียมียอดผู้ติดเชื้อไวรัสสูงสุดเป็นอันดับสามของโลก รองจากสหรัฐและบราซิล จากจำนวนผู้ติดเชื้อที่สูงมาก และจำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นต่อวัน รัสเซียจึงยังอยู่ในวิกฤตอันตรายจากไวรัส แต่มาล่าสุด นายวลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำรัสเซียยังมีความหวังว่าสถานการณ์วิกฤตไวรัสในรัสเซียจะคลายตัวลง เพื่อได้จัดงานเฉลิมฉลองวันแห่งชัยชนะ หรือวันวีเดย์อย่างเต็มรูปแบบในเดือนหน้า โดยเขาได้กล่าวกับนายเซอร์เกย์ชอยกู รัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียในระหว่างการประชุมทางวิดีโอว่า หน่วยงานทางการแพทย์และหน่วยงานทหารของกระทรวงกลาโหมที่ให้ความช่วยเหลือในการต่อสู้กับไวรัสโควิด สิบเก้า กับอิตาลี เซอร์เบีย บอสเนีย เฮอร์เซโกวีนา และประเทศอื่นๆ บางส่วนของพวกเขาก็ห่วงใยต่อเราด้วยเช่นกัน ถึงแม้ว่าผู้เชี่ยวชาญของเราอ้างว่าเราผ่านจุดสูงสุดของการระบาดไวรัสไปแล้ว แต่ก็สรุปว่า สิ่งที่แพทย์และทหารของเราทำควรทำต่อไป เพราะเป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือกับพันธมิตรของเราในโลก อีกเรื่องหนึ่ง ผมสั่งให้เริ่มเตรียมการสำหรับขบวนพาเหรดในการฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี แห่งชัยชนะในสงคราม เราจะจัดขบวนพาเหรดในมอสโกและเมืองอื่นๆ ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน แต่เราจะติดตามสถานการณ์ตั้งแต่ต้นเดือนถัดไป โดยประเมินความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น และแน่นอนว่าถ้าผู้เชี่ยวชาญประเมินว่าไม่เกิดความปลอดภัยอย่างเต็มรูปแบบ เราจะเลื่อนการเดินขบวนพาเหรดออกไป ก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน หลังจากที่รัสเซียได้ผ่อนปลนมาตรการที่เข้มงวดต่างๆกับประชาชนลงไปบ้างแล้ว ผู้นำรัสเซียได้เชิญนายโอเล็ก บิโลเซลอฟ ผู้อำนวยการหน่วยงานรถไฟของรัสเซีย เพื่อประชุมเกี่ยวกับการลงทุนรถไฟรัสเซีย และความคืบหน้าของรถไฟสายตะวันออก โดยผู้นำรัสเซียขอให้นายบิโลเซลอฟดำเนินโครงการอย่างรอบคอบในช่วงนี้ ด้วยการลดการลงทุนบางส่วนลงไป ที่ให้เน้นลงทุนในส่วนที่จำเป็นเท่านั้น วิกฤตไวรัสนอกจากจะเป็นภัยอันร้ายแรงกับมนุษย์โดยตรงแล้วยังส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อเศรษฐกิจของโลกด้วย แม้ประเทศที่มั่นคงอย่างสหรัฐ จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ สิงคโปร์ กับประเทศแถบยุโรปและอื่นๆต่างก็ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้ารัสเซียก็หนีไม่พ้นเช่นกันครับ ต่อไปเราไปดูข่าวอื่นๆที่น่าสนใจของรัสเซียกันครับ จากความพยายามมานานนับเดือนของรัสเซียที่พยายามเป็นฝ่ายประสานเพื่อยุติความขัดแย้งอันรุนแรงระหว่างรัฐบาลซีเรียกับฝ่ายของตุรกี ในที่สุดการไกล่เกลี่ยของรัสเซียก็ประสบความสำเร็จเมื่อถนนทางหลวงสาย เอ็ม โฟร์ ที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของซีเรียได้เปิดให้มีการสัญจรอย่างเสรีและปลอดภัยอีกครั้งหลังจากที่ต้องปิดตัวไปนานถึงเจ็ดเดือนเพราะมีการสู้รบกันแถบนั้นมาตลอด ภาพที่เห็นอยู่นี้คือรถหุ้มเกราะของหน่วยรักษาการรัสเซียที่ลาดตระเวนอยู่บนถนนสาย เอ็ม โฟร์ ในเขตแอลฮันซากาของซีเรีย นอกจากรัสเซียและฝ่ายต่างๆจะใช้เส้นทางนี้อย่างเสรีแล้วหน่วยลาดตระเวนของสหรัฐก็ใช้เส้นทางนี้เช่นกัน และเป้าหมายที่รัสเซียจะดำเนินการต่อไปคือการประสานไกล่เกลี่ยให้พื้นที่และเส้นทางอื่นๆเกิดสันติความสงบสุขให้มากที่สุด นี่คือสถานีพลังงานนิวเคลียร์ลอยน้ำโลโมโนซอฟของรัสเซีย ที่เข้าจอดที่ท่าเรือพีเวกของชายฝั่งภูมิภาคชูคอกกา ที่ได้ทำการผลิตกระแสไฟฟ้าให้กับภูมิภาคแถบนั้นมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้ว ซึ่งถึงวันนี้สถานีพลังงานนิวเคลียร์แห่งนี้ก็ยังผลิตกระแสไฟฟ้าได้อย่างสมบูรณ์เต็มรูปแบบ และถือว่าเป็นสถานีพลังงานนิวเคลียร์แบบลอยน้ำที่เคลื่อนที่ได้แห่งแรกของโลก เพราะคุณสมบัติการผลิตกระแสไฟฟ้าแบบไร้มลพิษเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมชาวท้องถิ่นแถบนั้นจึงหวังว่าโรงไฟฟ้าแบบนี้จะเข้ามาแทนที่โรงไฟฟ้าถ่านหินที่มีอยู่ในพื้นที่นั้นมานานกว่า เจ็ดสิบห้า ปีซึ่งได้ส่งผลเสียกับสภาพอากาศมาอย่างยาวนาน สถานีพลังงานแห่งนี้ผลิตกระแสไฟฟ้าให้กับประชากรได้ใช้ไฟฟ้าได้มากถึง หนึ่งแสน คน โดยทางสถานีวางแผนไว้ว่าจะใช้งานสถานีแห่งนี้นานถึง สี่สิบ ปี ข่าวสุดท้าย เมื่อกลางเดือนพฤษภาคมนี้ นายอเล็กซานเดอร์ กินสเบิร์ก นักวิทยาศาสตร์ และหัวหน้าของศูนย์วิจัยทางชีววิทยาของรัสเซีย ได้แถลงข่าวว่า รัสเซียสามารถผลิตวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ภายในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ แต่ชาวรัสเซียและผู้อื่นบนโลกจะยังไม่ได้รับวัคซีนทันที เพราะต้องมีขั้นตอนการผลิตที่มากพอ จึงจะดำเนินการฉีดวัคซีนอย่างเป็นทางการได้ ของฝากท้ายคลิป การฝึกซ้อมทางทหารที่โอเรนเบิร์กทางตอนใต้ของรัสเซีย เมื่อกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา และการฝึกซ้อมทางทหารใกล้กรุงมอสโก สักศิลารายงานข่าว